นะฮะเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของคุณเสกโลโซคือคุณเสกโลโซเนี่ยนะเขามีทนายความอยู่แล้วเขาก็สู้คดีกันมาหลายปีถ้าจำไม่ผิดรู้สึกตั้งแต่ปีห้าเก้าหกศูนย์เรื่อยมาจนนะมีการขออนุญ,ญาตดีกาในปีหกสี่แล้วก็ดึงคดีมาจนถึงปีหกแปดเขามีทนายความดําเนินการอยู่แล้วแต่ว่าผมมีส่วนร่วมในใ,ใ,ใ,ในในคดีคุณเสกเนี่ยก็คือตอนสุดท้าย นะครับคุณการก็ติดต่อมาก็ให้ช่วยทําคาร้องอีกสักฉบับน,นะครับเนะเขียนไปถึงศาลยาวเหยียดเลยปัญหาในครอบครัวการเจ็บป่วยไบโพล่าโรคนั้นโรคนี้อะไรต่างเพราะคุณเศรษเนี่ยแกป่วยนะครับช่วงที่พลตรวจเอกจับทิพนะถ้าจำไม่ผิดไปจับเนี่ยนะตอนที่แกกาลังป่วยเนี่ยนะครับแล้วก็ไลฟ์สดข้ามวันข้ามคืนถ้าจำไม่ผิดรู้สิกดาคุณทักษิณเยอะะเลยนะครับนะะไลฟ์สดข้ามวันข้ามคืนเพราะว่าแกมีอาการป่วย นะครับเนี่ยผมก็เขียนคำร้องเข้าไปฉบับสุดท้ายนะครับช่วยคุณเศรษแต่งตั้งทนายเข้าไปนะครับเพื่อจะให้ลดโทษอะไรต่างๆนะฮะแต่ครน,นี้ปรากฏว่านะครับคุณเศษเนี่ยที่แกต้องติดคุกเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ <c oughs> ไม่ลงรายละเอียดแก,แกมีหลายคดีอันดับแรกนะครับคดีความจะเยอะเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากว่าใครถ้ามีคดีความเยอะๆเนี่ยนะมันจะมีโอกาสติดคุกเพราะเหมือนเรากระทำความผิดติดนิสัย นะก็ทำความผิดติดนิสัยนะฮะนะก็ทำความผิดซ้ําไม่สมนึกอะไรต่างเพราะนั้นใครท,ที่ที่มีคดีเยอะๆนี่ก็ต้องระวังอันนี้ฝากไว้นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบเอาเสียงหายนะครับเอาหายกันเลยเอาเออันีเสียงหายนะต้องคอยดูนะอ๋อนะอันอื่นเสียงหายไหมเออไม่รู้อะไรของแม่งเลยนะ่ดียังครับอา่าเดี๋ยวอคอยดูนะเดี๋ยวต้องคอยดูว่าเสียงหายหรือเปล่านะครับเสียงหายบอกด้วยนะครับนะครับอืม เพราะฉะนั้นพอเรามีคดีเยอะๆเนี่ยเหมือนคุณเสกเนี่ยมันก็มีโอกาสติดคุกศาลก็บอกว่าเป็นความความผิดติดนิสัยนะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพราะฉะนั้นอย่ามีคดีเยอะคดีเดียวก็พอแล้วนะครับยิ่งอยู่ระหว่างการรอการลงโทษกําหนดโทษเช่นนะภายในหนึ่งปีห้ามกระทาความผิดเราก็อยา่าไปกระทาความผิดอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอันที่สองพอมีหลายคดีปุ๊บมันก็ต้องมีการนับโทษต่อ นะครับนับโทษต่อก็เช่นว่าคดีแรกหกเดือนนะก็ต้องมาเริ่มนับคดีหลังอีกหนึ่งปีก็เป็นปีหกเดือนคดีต่อมาอีกหกเดือนก็ต้องนับต่อกันไปต่อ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 กันไปเลี้ยงคิวกันไปมันก็ทําให้คดีมันเยอะโทษมันเยอะก็เลยกลายเป็นสองปีสิบสองปีอะไรอ่ะยี่สิบสี่เดือนอะไรอะไรผมจําไม่ได้ตัวเลขนะนะครับอันต่อมาคดีเดิมๆบางคดีเขารอการลงโทษไว้ เช่นคดีนี้ทําผิดทั้งแรกเอารอการลงโทษไว้พออรอปุ๊บพอคดีหลังๆคดีหลังสาราจําคุกนะพอจําคดีสุดท้ายจําคุกก็ต้องไปเอาคดีเดิมๆเอามาบวกเข้าไปนะสมมติคดีหลังจําคุกหนึ่งปีคดีก่อนรอไว้หกเดือนก็เอาหกลวนมาหกเดือนมาบวกเข้าไปทั้งบวกทั้งทั้งทั้ง,งอะไรคดีเนี้ยมันมีทั้งบวกโทษแล้วก็นับโทษต่อคดีแม่งเลยเยอะแยะบานเบิกไปเลย นะครับนะบานเบิกไปเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้บางคนก็ไปหมิ่นกระหมาดเขารอการลงโทษรอการลงโทษคดีสุดท้ายจำคุกเอาไอทท้ทุกทุกคดีที่รอเนี่ยทุกคดีที่รอเนี่ยนะอ่าเอามาเอามารวมเอามาบวกกับคดีสุดท้ายคดีสุดท้ายจำคุกหนึ่งปีไอ้นี่รอหกเดือนหกเดือนเอาเอาหกเดือนหกเดือนมารวมรวมใหอ่คดีหนึ่งปีโทษก็เลยเยอะนะครับนะแล้วก็นะคดีนี้ทนายความเขาก็ยื่น ขออนุญาตดีกามันคดีมันต้องห้ามศาลไม่อนุญาตนะครับพอศาลไม่อนุญาตเขาก็ยื่นคําร้องอุทธรณ์คำสั่งกลับไปอีกแทนนี่ต้องติดคุกตั้งแต่ปี64ถ้าผมจําไม่ผิดนะมันก็เลยยื้อไปอีกสามสี่ปีกว่าจะเลื่อนคดีไปเลื่อนคดีมาอยู่นอกคุกม,มาสี่ปีสุดท้ายมันก็หนีกรรมไม่พ้นเสกโลโซก็เลยต้องเข้าเรือนจำมินบุรีแต่ได้ข่าวว่าเขาน่าจะย้ายกลับไปอยู่บ้านเขากําลังทําเรื่องย้ายนะครับหลังจากเข้าคุกรู้สึกจะเป็นจังหวัด ชัยนาทเป็นไงนะเท่าที่ผมเคยคุยกับครอบครัวเขานะนะครับก็ก็เป็นกําลังใจคุณเสกนะครับติดคุกแพีเดียวเดี๋ยวก็ออกแลวอยู่ในคุกก็ไปร้องเพลงให้ผู้คุมนักโทษฟังนะคุณเสกเนี่ยถือเป็นปรมาจารย์ด้านดนตรีนะครับนะด้านศิลปินแบบระดับอัจฉริยะเป็นคนเก่งเพลงเขานี่ระดับตํานานทั้งนั้นนะครับที่สํานักงานก็ยังทําคดีให้กับครอบครัวคุณเสกอยู่นะครับก็คดีของคุณการ นะครับนะครับก็เมียเมียคุณเสกคุณการก็เป็นลูกความประจําที่สานักงานนะฮะทุกวันนี้ก็มีฟ้องคนดัง,ดงๆเยอะแยะมากมายฟ้องคุณบิก๊กฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรหลายคดีคือสานักสานักงานทนายเดชาก,ก็เป็นสํานักงานที่ทําคดีให้กับครอบครัวเสกโลโซนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะบผมกับน้องการนี่สนิทกันมานานน้องการก็เป็น f อฟซพี่เดชแกไปดูดูทุกคลิปนะครับนะ้น้องการนะฮะ ก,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 ก็มีคดีฟ้องร้องที่นี่เยอะคดีเกี่ยวกับเรื่องศิลปินเกี่ยวกับการเดินคิวเดินอะไรต่างๆนะครับเรื่องศิลปินเรื่องอะไรต่างๆาก,ก,ก็เรียนให,ให,ให้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมก็ยังทํางานให้ครอบครัวเสกโลโซอยู่ก็ว่ากันไปก็นะก็อย่าไปทําผิดอะไรเยอะทําผิดเยอะๆออถึงแม้จะรอลงโทษต่อไปก็อาจจะมีการบวกโทษมีการนับโทษต่อเราก็ไม่รอด นะก็เป็นบทเรียนของศิลปินนะครับว่าเรื่องการประพฤติตนพระคุณเสพเนี่ยกระโดนหลายอย่างทั้งเสพยาเสพติดอาวุธปืนทําร้ายร่างกายโอ้หลายอย่างนะแกก็มีความเครียดมีโรคประจาตัวอะไรตจะอะไรหลายอย่างก็นะครับสงสารแกนะตอนที่ผมเขียนคําร้องอะไรต่างๆนี้ผมก็เห็นสิ่งที่เขาระบายไปในคําร้องแล้วก็แกมีปัญหาครอบครัวปัญหาลูกเมียปัญหาชีวิตอะไรโอ้เยอะนะเราเห็นคนดังๆอย่างเสกโลโซนี่เป็นระดับ ซูเปอร์สตาร์คิดว่าชีวิตจะมีความสุขไม่ใช่ครับนะชีวิตบางทีก็มีความทุกข์นะเราเห็นคนเด่นคนดังพระเอกนางเอกเราคิดว่าเขามีความสุขเห็นพิเศษเนี้ยคิดว่าใจสั่งมาตอนนี้ก็สารสารสั่งมาจากใจสั่งมาตอนนี้สารสั่งมาก็ให้ติดคุกอะไรเงี้ยชีวิตคนเรามันดูดูข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะต้องดูข้างหลังโดยเฉพาะชีวิตครอบครัวมีความสุขมีตําแหน่งมีหน้าที่ แต่บางทีชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขไปเยอะล่าสุดนี่เห็นมีดารดา,ราคนดังอะไรผู้หญิงคนหนึ่งน้องน้องน้องพลอยหรือน้องอะไรหนะเห็นว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องอดีตแฟนเก่าก็เป็นศินลปินอะไรแรปเลิฟอะไรใช้ถ้อยคําหยาบคายอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่อยากจะไปอะไรเยอะ <c oughs> ออใครเนี่ยสุดที่วัดผมโดนฟ้องเรื่องไล่เชิญตะวันครับอ๋อเลรอ๋อ,อโดนฟ้องเรอฮะ โดนท่านเจ้าคุณฟ้องยังไงครับก็มีอะไรก็นะครับให้คําแนะนําได้ก็แจ้งนะคุณสุทธิวัฒน์นะอ๋อโดนฟ้องแล้วนะครับอ่นะครับก,ก็ยินดีนะครับคุณสุทธิวัฒน์นะติดต่อมาได้นะถ้าต้องการคนาแนะนําอะไรตาา่างๆท่านเจ้าคุณฟ้องะ<笑><笑>อะไรที่เป็นยูทูบเบอร์อะไรหรือเปล่าครับอ๋อนะครับคุณสุทธิวัฒน์โดนฟ้องก็เอาลองเอารายละเอียดมาดูนะถ้าหมายยังมาไม่ถึงก็ไปไปที่ศาลเลยครับ ไปขอรับสำเนาคำฟ้องได้เลยจะได้รู้นะไม่ต้องรอเสียเวลาอฟ้องศาลไหนก็ไปที่นั่นเลยขอโดนหลวงพี่นะน,ะ,นะครับฟ้องเรื่องไงครับก็ไปไปเอามานะนะนะครับเห็นบอกฟ้องยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะลองเอามาดูนะช่วยดูให้นะครับยินดีนะครับอืมนะอืมนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยพี่เสษยังยอมติดคุก นายใหญ่ไม่อยอมติดคุกนะครับนายใหญ่ไปนอนชั้นสิบสี่อ๋อติดต่อไปทั้ง 4. เพจแล้วนะครับนะเราได้ได้ได้ลองเอารายละเอียดนะถ้าถ้ายังไม่ได้หมายสารก็ฟ้องสารไหนก็เดินทางไปเองเลยนะครับขอรับจะได้ออขอรับเลยนะครับสำน,น,นักงานอยู่เลขที่1 9ึซอยรามินทาห้าสองหาไม่ยากนะครับอ๋อนะครับอื นะครับเรื่องชั้น14ี่นี่ก็เป็นเรื่องที่สังคมจับตานะครับนะครับว่า,านะครับว่า,าว่าป่วยจริงหรือเปล่าป่วยจริงป่วยที่ปะไรเรื่องคุณทักษิณเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าคุณทักษิณเป็นอดีตนายกเป็นพ่อนายกแล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นเขาก็อยากจะรู้ว่าทำไมคุณทักษิณถึงไม่ต้องไปนอนคุกขนาดเจ้าสัวเสือดำเจ้าสัวเปรมชัยยังต้องนอนคุกเลยครับ จ็บป่วยหนักกว่าคุณทักษิณนี่เดินก็ไม่ได้นะครับก็ยังพักอยู่ที่โรงพยาบาลราจะทันอะไรนะั้นนะฮะแต่คุณทักษิณเนี่ยโขชกมวยชกลมชกอะไรต่างๆนะทำไมต้องไปนอนโรงพยาบาลน,นะครับอันนี้ก็ถกเถียงกันปัญหานี้ปัญหาเรื่องเป็นปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นเป็นปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะเพราะว่าอะไรมันจะกลายเลยถูกตั้งคําถามว่าเอ๊คุณทักษิณร่ํารวย เป็นเจ้าสัวไม่ต้องติดคุกหรือเปล่านะเขาป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงอะไรต่างๆ,ๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงเพราะว่าในเมื่อคนเราเนี่ยสาลพิภากษาแล้วนะครับสารพิภาคษาเนี่ยนะเมื่อสาลม,มีคำพิภากษาก็ต้องติดคุกนะนะครับไม่ใช่แบบสาลพิภากษาไปนอนบ้านนอนโรงแรมนอนโรงพยาบาลน,นอนวัดนะครับหรือสารพิภากษาแล้วก็ไปนอนรีสอร์ทมันก็ไม่ใช่การลงโทษมันออย่างนั้นเป็นการให้รางวนะัลแล้ว ศาลตัดสินจำคุกเอาไปนอนโรงแรมห้าดาวแล้วกันชมวิวแถวๆใจกลางเมืองกรุงเทพไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาตั้งคำถามกันไปนะครับและก็นะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรที่น,น,น่าน่าสนใจนะครับนะครับเรื่องวันนี้ก็เป็นเรื่องนักการเมืองภูมิใจไทยฟ้องคนแฉเรื่องหัวสดบไปพัวพันกับพรรคเขาเขาก็ฟ้องนะครับอันนี้ก็ฝาก,ฝากไวืม <c oughs> อืมเล่าเคสเสกแนวทางสู้คดียังไงทําไมถึงแพ้เพื่อเป็นความรู้อ๋อคือเสกเนี่ยเขาทำเขาทาผิดจริงครับเขารับสารภ,ภาพไม่ได้สู้คดีครับสู้ยังไงนะมันหลักฐานคาตีนอย่างนั้นนะยิงปืนขึ้นฟ้าก็คาตีนเลยที่นะครนะทําร้ายร่างกายอทอมเพื่อนกับกับคุณการน้องการเมียเขาเนะ่ยมันก็คาตีนเหมือนกันมันก็มัน มันมัน,ม,นมันสู้คดีอะไรไม่ได้แล้วมันรับสรารภาพนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็นะตอนหนีหมายจับคดียิงปืนที่นครนะครับก็ต่อสู้ขัดขวางจนขนาดนะผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติถ้าผมจาไม่ผิดอ่พี่แปะจับทิพต้องมาจับด้วยตัวเองนะครับอันนั้นก็โดนข้อหาหนักๆน,นะเพราะฉะนั้นไอการที่เขาติดคุกก็เป็นเรื่องปกตินะเขาไม่ได้สู้แล้วรับรับสรารภาพนะครับพี่ไพศาลถามมานะนะครับใครใครมีอะไรก็ถามมาได้นะ เอ่อนะครับว่าอ่ครับอืมขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ทุกวันก็ยินดีครับใครมีเรื่องมีราวล้วก็ถามได้ทั้งข้อกฎหมายก็ดีความ